รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเดียนี่อาร์เดียนีหายีดาลีกันเช่นเคยค่ะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ เมื่อตอนที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของบทบาทสำคัญของพระมหากษัตริย์ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นกันไปแล้วนะคะ ในตอนต่อไปนี้ค่ะ เดียก็จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับที่ว่าเหตุใดพระมหากษัตริย์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ถึงจะต้องเป็นธรรมราชา เราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
จากตอนที่แล้วเราได้ทราบถึงการมีบทบาทในการปกครองของสยามที่มีต่อเมืองปาตานีในอดีต จนเกิดเป็น7หัวเมืองสำคัญในครั้งอดีตกันแล้วนะคะ ซึ่งยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ นั่นคือรูปแบบการปกครองของกษัตริย์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งใช้หลักธรรมราชาในการปกครอง แต่แล้วคำว่าธรรมราชานั้นคืออะไร และจะส่งผลอย่างไรในการปกครองบ้าง เราจะไปติดตามกันเลยค่ะ
ครูม้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเดียครับ
จากคราวที่แล้วค่ะครูม้าที่ได้เรียนรู้ถึงพระมหากษัตริย์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นไปแล้วค่ะเดียอยากทราบว่าคำว่าธรรมราชาคืออะไรคะครูม้า
พระธรรมคำสั่งสอนของพุทธศาสนาซึ่งเมื่อกษัตริย์สยามมาปกครองกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าแหละมาปกครองประชาราษฎร์
ค่ะ ค่ะ ส่งผลดีอย่างไรกับหัวเมืองและก็การปกครองต่างๆคะ
ทีนี้ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับรัชกาลที่2นะครับก็ได้แบ่งเมืองปัตตานีเป็น7หัวเมืองนะครับเพื่อที่จะได้มีการปกครอง
ค่ะ อ๋อ 7หัวเมือง
ย่อยๆออกมาอย่าให้เขารวมกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่คือแบ่งแยกแล้วก็ปกครองนะครับในสมัยต้นรัตนโกสินทร์
พระมหากษัตริย์นับแต่อยุธยาเลื่อยลงมาธนบุรีกรุงเทพเนี่ยต้องแสดงสถานะ ความเป็นพระมหากษัตริย์ของพระองค์โดยเฉพาะยิ่งในสมัยกรุงเทพเนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าพระองค์เนี่ยไม่สามารถจะแสดงความชอบธรรมว่าสืบสายสันตติวงศ์มาจากทางเจ้านายสมัยอยุธยาได้เพราะมันเกิดการขาดช่วงอันเป็นผลจากสงครามเจ้านายสมัยต้นกรุงเทพเนี่ยนะฮะอันดับหลักๆเลยพระองค์แสดงพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะมาดูแลทุกสุขของเหล่าอาณาประชาราษฎร์ทั้งในทางโลกและทางธรรมแต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยพระองค์ก็ต้องแสดงบทบาทในฐานะของพระราชาที่ปกครองโดยธรรมด้วยนอกเหนือจากนี้เนี่ยต้องไม่ลืมว่าพระองค์มีฐานะที่ไปสัมพันธ์กับ เจ้าต่างด้าวท้าวต่างแดนอื่นๆโดยที่พระองค์ต้องแสดงเห็นว่าพระองค์มีสถานะเหนือกว่าคือแสดงพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพราะนั้น3สถานะเนี่ยเป็นสถานะพื้นฐานสำแดงพระองค์ให้เป็นที่ปรากฏว่าทรงเป็นธรรมราชาทรงเป็นพระโพธิสัตว์ลกทรงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
คุณผู้ชมคงจะทราบกันแล้วนะคะว่าธรรมราชาของกษัตริย์ผู้ปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ที่มีต่อเมืองปาตานีในครั้งอดีตซึ่งถูกแบ่งออกเป็น7หัวเมืองหลักนั่นก็คือการใช้หลักธรรมะของพระพุทธเจ้าในการปกครอง ซึ่งส่งผลทำให้บ้านเมืองสงบสุขและนี่ก็คือที่มาที่ไปของคำว่าธรรมราชานั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะในวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลอย่างเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะทั้งจากผู้รู้และนักวิชาการของเราค่ะซึ่งในตอนท้ายเมื่อสักครู่นี้นะคะนักวิชาการได้ทิ้งเรื่องราวที่น่าสนใจไว้ของ7หัวเมืองปัตตานีจะเป็นอย่างไรนั้นในตอนหน้านะคะเดียพร้อมที่จะพาทุกท่านไปค้นหาคำตอบและเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มีอำนาจในทางการศาลซึ่งเขาอาจจะใช้กฎหมายอิสลามหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยเข้ามาใช้